อั้มมาให้กำลังใจถึงบ้าน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกซูเปอร์สตาร์ที่คนทั้งประเทศรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับอั้มพัชราภา เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี แถมยังมีผลงานคุณภาพออกมาให้ติดตามกันเยอะมาก ซึ่งต้องบอกเลยว่าในจอกับนอกจอนั้นไม่ต่างกันเลยล่ะ เพราะในจอก็เป็นนางเอก ส่วนนอกจอก็เป็นขวัญใจของแฟนๆ เพราะชอบทำบุญและช่วยเหลือคนและสัตว์อยู่เสมอ จนได้ฉายาจากแฟนๆว่านางฟ้าใจบุญ ซึ่งไม่นานมานี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยภาพความน่ารักกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องด้วย จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่า ล่าสุดอั้มก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์น่ารักให้กับแฟนๆได้ชมกัน หลังพระเอกหนุ่มมิกค์ทองระย้าและผู้จัดคนเก่งอย่างหนิง ปณิตา ไปถ่ายละครใกล้ๆกับบ้านของอั้ม เพราะอั้มก็ได้แวะมาทักทายและกอดน้องชาย ด้วยความคิดถึงแถมยังซื้อหมูปิ้งมาฝากน้องๆที่กองด้วยล่ะค่ะ ซึ่งเธอก็ได้ซิ่งรถคันจิ๋วมาหางานนี้ก็ได้ออกมาเผยภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักพร้อมแคปชั่นว่าคุณผู้จัดและคุณพระเอกเขามาถ่ายละครแถวบ้าน คิดถึงทุกคนเลยนะ ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากเลยค่ะ เพราะเมื่อมาถ่ายละครใกล้ๆบ้าน ซุปตาสาวของเราก็แวะมาทักทายเพื่อน และน้องชายคนสนิททันที ซึ่งอั้มและมิกนั้นก็เพิ่งจะร่วมงานกันไปก่อนหน้านี้ ในละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจทางช่องเจ็ดสีนั่นเอง และแม้ละครของทั้งคู่จะจบลงไปแล้ว แต่ก็ยังรักษามิตรภาพที่ดีไว้เสมอ เอาเป็นว่ายังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับการถ่ายทำละครเรื่องใหม่ของมิกด้วย และจะรอติดตามละครเรื่องใหม่ของสาวอั้มด้วย เพราะเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงจะรับงานละครให้แฟนได้หายคิดถึงกันแน่นอน บอกเลยว่าไม่ต้องรับบ่อยก็ได้ แค่ปีละเรื่องแฟนๆของอาร์มก็น่าจะพอใจแล้วล่ะเนาะ